ด่วนลุฟท์ฮันซ่ายกเลิกเที่ยวบินนับพันกระเทือนผู้โดยสารมากกว่า 130,000 คน อันนี้เข้าใจว่า น่าจะผ่านไปแล้วอาจจะเฉพาะวันที่ผ่านมา แต่ว่าก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าอนาคตอาจจะมีอีก 130,000 นั่นก็คือน่าจะเป็นแค่ช่วงวันถึง2วันเท่านั้น คือเป็นสายการบินที่เรียกได้ว่าใหญ่มากแล้วก็ ไม่แน่ไม่คาดคิดว่าจะมีการยกเลิกเที่ยวบิน แค่ในช่วงสั้นๆนับพันแบบนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อให้รู้ถึงปัญหาดีขึ้นก็วิดีโอที่แล้วก็มีพูดถึงว่า กระเทือนถึงไทยเพราะว่าเที่ยวบินระยะไกลจากยุโรปเนี่ยบางสายการบินก็ยกเลิกเที่ยวบินมาไทยจนถึงปีหน้าซึ่งก็ จะเป็น British Airways นะครับแต่ว่าสายการบินอื่นก็อาจจะมีการลดจำนวนเที่ยวบินเพราะว่าสนามบินหลายแห่งยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นทั้งลอนดอนทั้งแฟรงก์เฟิร์ตหรืออื่นๆ ก็มีการจำกัดจำนวนเที่ยวบินก็คือเขาบินได้จำนวนรอบน้อยลงสมมุติว่าของเดิมได้วันละ100รอบอาจจะเหลือสักวันละ70รอบหรืออะไรอย่างนี้ก็ทำให้เขาก็ต้องคิดดูให้ดีว่าเขาจะบินไปไหนถึงจะคุ้ม ทีนี้ก็จะมีคอมเมนต์หนึ่งในวิดีโอนั้นนะครับ เขาก็บอกว่าเราเป็นแอร์สายการบินสัญชาติอเมริกันนะคะ คือช่วงโควิดเนี่ยสายการบิน lay off และ offer retirement package เยอะมากก็คือจะให้ออกนั่นแหละแล้วก็แน่นอนว่าให้ออกก็ต้องมีเงินชดเชยเงินเกษียณอะไรพวกนี้ก็แต่มันคงเทียบกับช่วงทำงานปกติไม่ได้หรอก เพราะว่าสายการบินคิดว่าสถานการณ์โควิดจะลากไปอย่างน้อย5ปีกว่าจะกลับมาเป็นปกติอันนี้คือสายการบินทำไมสายตายาวขนาดนั้นล่ะ ส่วนตัวออฟที่เป็นคนติดตามเนี่ยออฟยังไม่ได้คิดว่าจะถึง5เลย แต่ก็ยอมรับว่ามาตรการทุกอย่างเนี่ยยกเลิกเร็วกว่าที่เราคาดเอาไว้ระดับหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้คาดว่าจะถึง5นะครับก็อย่างมากก็ตอนแรกอย่างมากก็คิดว่าน่าจะเป็น ภายในปีนี้เพราะว่าคงจะทนกันไม่ไหวแล้วแต่เร็วเกินกว่าที่ออฟคาดเอาไว้หลายเดือนอยู่ แต่ภายใน1ปีทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม หมายถึงว่ายกเลิกมาแค่ภายในช่วง1ปีเนี่ยทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม คือมีคนอยากเดินทางแต่พนักงานหายไป 25-30% คือจ้างคนใหม่กับเทรนคนใหม่ไม่ทันค่ะต้องอยู่ในสภาพ understaff ก็คือไม่มีพนักงาน หรือพนักงานน้อยอ่ะก็คืออย่างน้อยก็อีกประมาณ1ปีที่ทำงานเนี่ยให้แอร์ออกไป 4,000 คนที่เหลือบินกันจนปีกจะงอกอยู่แล้ว คืออารมณ์เหมือนกับว่า คือจะเรียกคนเดิมกลับมาเนี่ยเขาก็ไม่อยากหรอก ใช่ไหมบางส่วนก็คือตอนคุณจะให้ออกอ่ะ คุณก็แบบว่า ยังไงก็จะให้ออกใช่ไหมไม่เห็นใจเขาเลย คือเอาไม่ได้เจาะจงที่ไหนเพราะว่าเป็นกันทุกที่อยู่แล้วนะครับ คุณไม่เห็นใจเขาเลย ก็ให้เขาออกไปแล้วทีอย่างนี้จะเรียกกลับมาซึ่งหลายคนก็คงจะปรงใจไปแล้วเกี่ยวกับก็ทีสายการบินก็ยังบอกว่าอีก5ปีใช่ไหมก็พนักงานที่โดนออกก็คงจะทำใจไปแล้วเหมือนกันว่าคงหมดแล้วที่จะได้กลับไปก็เลยไปหาอย่างอื่นทำไปซะแล้ว ฉะนั้น สองหลายอย่างบวกกันตอนนั้นก็ให้ออกไม่ปราณี ก็ไม่ได้ว่าสายการบินทีเดียวเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วย แล้วทีนี้จะเรียกกลับไปแล้วเขาก็ มีงานใหม่แล้วทำอย่างอื่นแล้วบางคนไปเปิดร้านเปิดกิจการตัวเองแล้วก็คือถ้าไม่ได้มีวิกฤตนี้เขาอาจจะไม่ได้เห็นโอกาสลู่ทางใหม่ๆแล้วก็การจะกลับมาทำอีกเนี่ยก็ยังไม่มั่นคงด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่ารัฐบาลแต่ละประเทศจะจิตตกกันอีกเมื่อไหร่ คือถึงจะได้กลับมาก็หวาดเสียวอยู่หวาดผวาอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นงานนี้โทษใครไม่ได้เลยนะครับคนที่ต้องโดน กล่าวโทษมากที่สุดก็คือรัฐบาลของเกือบจะทุกประเทศที่จิตตกโควิดในช่วงที่ผ่านมา คือยุโรปก็ด้วยยุโรปเขาอาจจะมีข้อดีกว่าของไทยตรงที่ว่าเขาเลิกมาตรการเร็วกว่าแต่วงเล็บไม่ใช่ทุกประเทศที่จะเลิกเร็วนะครับแล้วก็ประเทศที่กระเทือนในข่าวนี้คือสายการบินลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยเป็นของเยอรมนีใช่ไหมเยอรมนีนั่นแหละตัวดีเพิ่งจะเลิกทุกอย่างก็คือ11มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองก่อนหน้านี้ก็ยังมีมาตรการในการเข้าประเทศอยู่ ก็เดี๋ยวมาตามข่าวนะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็คือสายการบินลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยก็ยกเลิกเที่ยวบินไปเยอะมากกระเทือนผู้โดยสารแสนกว่าคนเลย แต่รู้สึกอย่างหนึ่งว่าวิกฤต Travel Chaos เนี่ยเหมือนเป็นเฉลี่ยกันไป ในแทบจะทุกประเทศของยุโรปกับอเมริกานะครับเพราะว่าอเมริกาก็มีปัญหาอังกฤษก็มีปัญหาทั้งที่อังกฤษเนี่ยได้เลิกไอ้เรื่องมาตรการไปตั้งแต่กุมภาแล้วส่วนเยอรมนีก็อย่างที่บอกครับเพิ่งจะเลิกทุกอย่างที่เหมือนกับอังกฤษเขาทำเนี่ยก็แค่11มิถุนาหลังเขาตั้งนานแต่ว่าวิกฤตนี้เป็นพร้อมๆกันหมดเลยเป็นเหมือนกันหมดเลย นี่เขาบอกว่ามากกว่า 1,000 เที่ยวบินของลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยก็ได้ยกเลิกไปเพราะว่ามีการ strike ในอาทิตย์นี้เหมือนกับว่าเชิงจะมีการกำหนดตารางกันไว้แล้วเขาจะ strike วันไหนก็คือมี 130,000 ผู้โดยสารก็ได้รับผลกระทบก็คงจะมีหลายแบบนะครับคงไม่ได้ตกเครื่องกันหมดแสนกว่าคนก็คงจะมีทั้งเนี่ยก็เมื่อวานเนี่ยสายการบินก็บอกว่ามีการ cancel เที่ยวบินของ ทุกสายการบินเลยไอ้ทุกสนามบินเลยอ่ะที่ สายการบินนี้เขาบินอ่ะมีที่ไหนมั่งอ่ะก็คงเฉพาะของเยอรมนีอย่างเดียวเนาะเพราะว่า ในเครือของลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยก็ยังมีทั้ง Austrian Airlines กับ Swiss Airlines ใช่ไหม คงไม่เกี่ยวกับอีก2ประเทศที่เหลือหรอกมั้ง ก็ที่ถ้าเป็นเยอรมนีอย่างเดียวก็ต้องมีแฟรงก์เฟิร์ตกับมิวนิกอยู่แล้ว ก็คือเป็นการ strike ของพนักงานภาคพื้นดินนะครับของสหภาพแรงงาน ซึ่งแน่นอนต้องมีผลกระเทือนอย่างมาก เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วง peak ที่สุด เรียกได้ว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยน่าจะเป็นช่วง peak สูงสุดของการท่องเที่ยวเลย แล้วแน่นอนน่าจะเป็นช่วงที่เขาเหนื่อยมากที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน ก็การยกเลิกเที่ยวบินตรงนี้ น่าจะเฉพาะวันพุธที่ผ่านมาอย่างเดียว ก็คือยกเลิกเที่ยวบินเกือบทั้งหมดเลย ไม่ใช่วันพุธที่ผ่านมาวันนี้เองที่เขาพูดข่าวนะครับ ก็มันเพิ่งจะมาไม่กี่ชั่วโมงเองนี่ <laughs> ยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมดในวันนี้เลย ทั้ง hub ของ Lufthansa ทั้งแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็มิวนิกเลย แล้วก็ไม่แน่ อันนี้ที่พูดนี้วันพุธใช่ไหมอันอาจจะต่อเนื่องไปจนถึงวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์เลยด้วยซ้ำก็คือไม่ใช่เฉพาะกระเทือนเฉพาะคนที่จะ ไปบินลงที่เยอรมนีอย่างเดียว เพราะว่าลุฟท์ฮันซ่าเนี่ยเขาก็เป็นจุดตรงแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยกับมิวนิกด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตมากกว่า ก็จะเป็นจุดที่จะต่อเครื่องบินเพื่อไปประเทศอื่นอีกเหมือนกันใช่ไหมก็คือคนที่ไปประเทศอื่น แต่ว่าบินสายการบินนี้ก็จะกระเทือนเช่นเดียวกัน ก็ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็ 678 เที่ยวบินถูกยกเลิก แล้วก็อ๋อมีการยกเลิกก่อนหน้าในตั้งแต่วันอังคารมาแล้ว 32 เที่ยวบิน พอวันพุธก็646 เที่ยวบินในวันพุธ แล้วก็มีผู้โดยสาร 92,000 คนได้รับผลกระทบ ส่วนที่มิวนิกมีการยกเลิกไป 345 เที่ยวบิน ยกเลิก 15 เที่ยวบินในวันอังคาร และ 330 เที่ยวบินในวันพุธ มีผู้โดยสาร 42,000 คนถูกได้รับผลกระทบ อาจีอันนี้การยกเลิกเนี่ยเป็นการ ยกเลิกเที่ยวบินที่บินนานาชาตินะครับ ทั้งจากแบงคอก นี่ระบุไว้ในนี้เลย เที่ยวบินจากกรุงเทพ สิงคโปร์ นิวยอร์ก ลอสแองเจลิส โยฮันเนสเบิร์ก แล้วก็นิวเดลี แล้วสหภาพแรงงานที่เขา strike เนี่ยเขาเรียกร้องอะไร เขาเรียกร้องให้มีการขึ้น ค่าแรงนะครับ 9.5% ก็คือจากเดิมได้ 350 ยูโรต่อวัน จะขอขึ้นเป็น 368 ยูโรต่อวัน ต่อเนื่องกัน 12 เดือน เพราะว่าพนักงานเนี่ยต้องทำงานแบบ overwork เลย ทำงานอย่างหนักเลย ในช่วงที่ ขาดแคลนไง ก็เหมือนที่ทำงานเราอะสมมติของเดิมเคยมี ภาวะปกติเคยมีคนทำงาน 10 คน ตอนนี้อาจจะเหลือกี่คนอาจจะเหลือ 7 คน ฉะนั้น 7 คนที่เหลือต้องทำงาน ในจำนวนงานเท่ากับ 10 คน และไม่ใช่แค่นั้น เพราะว่าช่วงเกือบ 3 ปีที่ผ่านมาก็เป็นการหยุด คือใครโชคดีหน่อยก็คือแค่หยุดเฉยๆใช่ไหมแล้วเดี๋ยวอะไรทุกอย่างดีขึ้นก็จะเรียกกลับมา แต่วงเล็บตอนที่ฉันโดนให้หยุดไปเนี่ยแล้วฉันทำอะไรวะ <laughs> อาจจะต้องหางานอื่นทำในขณะที่ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาทำงานเมื่อไหร่ แต่คนที่ให้ออกก็คือออกไปเลย ก็ไปหางานอื่นอย่างเลยใช่ไหมแต่ช่วงที่โดนให้หยุดงานเนี่ยได้ค่าแรงได้ค่าชดเชยอะไรบ้างหรือเปล่า แล้วก็พอให้กลับมาปุ๊บเนี่ยก็ทำงานแบบหนักกว่าเดิมเลยครับ ก็หยุดกันหมดประมาณคนงานพนักงานประมาณ 20,000 คนนะครับ ทั้ง คือที่มาร่วมกันสไตรค์ทั้งพนักงานภาคพื้น พนักงานเคาน์เตอร์โหลดกระเป๋า แล้วก็ ช่างเทคนิคซ่อมเครื่องบิน คือทางผู้บริหารก็บอกว่าไอ้การ strike ครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างมาก แล้วก็ค่าแรงเนี่ย สัดส่วนของค่าแรงที่ต้องจ่ายเนี่ยก็คงจะสูงขึ้นไปอีก 12 เดือน คือเขาต้องยอมแหละ ไม่ยอมได้ไง เพราะว่ายังไงก็ต้องบินกันต่อใช่ไหม แต่ทีนี้คือ ปัญหาคือว่า แล้วต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เขาก็ต้องผลักไปให้ลูกค้าอยู่แล้ว คือแต่สิ่งที่เราไม่เข้าใจก็คือว่า แสดงว่าคุยกันปกติคือไม่ตอบรับใช่ไหม เพราะว่าการสไตร์เนี่ยก็หมายความว่าไม่ทำงาน แล้วคนที่กระเทือนก็คือลูกค้าด้วยเช่นเดียวกัน ใช่ไหมมุมหนึ่งก็น่าเห็นใจพนักงานที่ทำงานหนักแต่มุมหนึ่งก็คืออ้าวลูกค้าบอกเกี่ยวอะไรกันด้วยอ่ะก็จ่ายแพง แล้วยังไม่ได้เดินทางอีก หรือบางคน ถึงแม้ว่าจะแค่เลื่อน แต่ว่า ถ้าแค่เลื่อนแล้วเขาก็อาจจะกระเทือนถึงขั้นว่าเขาไปไม่ได้เลยแล้วด้วยซ้ำหรืออะไรเงี้ย แบบบางทีถ้ามาเที่ยวเนี่ยจองโรงแรมไว้แล้วทำไง แล้วถ้าเป็นการสไตร์กระทันหันอีกอ้าว ทางโรงแรมก็ถ้ากระทันหันก็ยกเลิกไม่ได้ เขาก็เสียอีก คือลูกค้าไม่ใช่โดนแค่โดนเลื่อน แต่ว่าอาจจะต้องเสียเงินมากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะถึงขั้นไม่ได้มา ก็คือเหมือนกับว่า ทางผู้บริหารก็เชิงไม่พอใจอยู่นิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าการสไตร์ขนาดใหญ่เนี่ยบนหลังของลูกค้าเนี่ยมันไม่เป็นที่น่าพอใจเลย เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเจรจากับบริษัทมาแล้ว2รอบ นี่แหละตรงเจรจาเนี่ยไม่รู้คือยังไงก็คือบริษัทไม่ยอมใช่ไหม คือที่ออฟคิดอย่างหนึ่งคือว่าในระยะสั้นเนี่ยสายการบินก็ต้องกระเทือนมาก มันก็น่าเห็นใจกันทุกฝ่ายอยู่แล้วเพราะสายการบินเองก็คงไม่ได้มีงบประมาณมากนัก ที่ผ่านมาก็ได้บินนิดเดียว แล้วก็ค่าตั๋วก็ถูกกว่าปกติเยอะเลยปกติเราก็ที่เราจำได้ก่อนโควิดก็ประมาณไปจากกรุงเทพไปเยอรมนีก็ประมาณ 26,000 29,000 อะไรเงี้ยมากหน่อยก็ 30,000 ต้นๆในบางช่วงแต่ว่าพอช่วงโควิดก็ 19,000 17,000 ก็ยังมีเลย 20,000 นิดๆก็มีอะไรเงี้ย แถมบินน้อยด้วยกำไรมาจากไหนไม่รู้แต่ว่าพอช่วงที่คนจะแห่กันไปปุ๊บอ่ะ ตั๋วแพงนี่ไม่ได้ว่ากำไรเยอะขึ้นกว่าเดิมมากนะเพราะว่าค่าน้ำมันมันแพงด้วยแล้วก็เที่ยวบินก็จำกัดลงก็คือจำนวนลูกค้าน้อยลงถึงราคาตั๋วจะแพงขึ้นก็หักลบกันแล้วก็น่าจะไม่ได้ได้มากขึ้นกว่าเดิมสักเท่าไหร่ แล้วมาโดนเรื่องนี้อีกซึ่งนะครับเอาคิดว่าผลกระเทือน ใน ระยะสั้นนี้ก็แน่นอนลำบากกันทุกคนแต่ว่าในระยะกลางเนี่ยค่าตั๋วก็จะแพงกันต่อเนื่องไปอีก เพราะว่าก็มีต้นทุนส่วนของที่ต้องจ่ายเงินเดือนให้พนักงานมากขึ้นด้วยแต่ระยะยาวเนี่ยเขาอาจจะพยายามหาอะไรมาแทนพนักงานให้มากที่สุดนั่นแหละก็คือกลายเป็นว่าคือในความคิดของไม่ได้บอกว่าถูกคือพนักงานกลายเป็นเริ่มจะทำร้ายตัวเอง ก็ไม่ได้บอกว่าให้ทนทำงานหนักต่อไปหรืออะไรแต่แค่ว่า มันน่าจะมีทางสายกลางที่ดีกว่านี้หรือเปล่ากว่าที่การคือส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการสไตร์เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่ามันทำให้ คือลูกค้าเนี่ยไม่ควรจะได้รับผลกระทบอะไรขนาดนั้น ถ้าทำไม่ไหวก็แค่ออกไป คืออาจจะมีเพื่อนๆบางคนทำงานสายการบินแต่ก็ คือไม่ได้คิดว่าทุกคนจะต้องไปร่วมสไตล์นี้ด้วยนะแต่แค่ว่าถ้าความเชื่อมั่นเนี่ย มันหายไปเนี่ย สุดท้ายก็จะ ไปกันหมดเลยไงก็คือ ถ้าคนไม่เชื่อมั่นเพราะว่าจองตั๋วเนี่ยยิ่งพวกต้องขอวีซ่าด้วยเนี่ยใช่ไหมจองไปแล้วปุ๊บอ้าว ได้กว่าจะได้วีซ่ามาถึงเวลาไม่ได้เดินทางอีกใช่ไหมระยะยาวก็จะแบบเหมือนคนเดินทางน้อยลงก็เดี๋ยวก็ไอที่ อะไรนะ บ่นทำงานหนักกันก็จะกลายเป็นว่าอาจจะไม่ได้ต้องทำเลยเพราะว่าระยะยาวลูกค้ามีน้อยลงเรื่อยๆ ก็แค่คิดว่าบ่นได้เรียกร้องได้แต่ว่าอย่าให้กระทบกับภาพรวมเท่านั้นเอง ก็มีอีกอันนึงที่เขาพูดไปว่าไอ้วิกฤตนี้อาจจะลากยาวกันต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องดูว่า ยังไงคือตอนนี้มีการลดเที่ยวบินแล้ว ฉะนั้น พนักงานก็ที่เคยทำงานหนักเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้จำกัดเที่ยวบินก็คงจะทำงานกันน้อยลง ครับก็ความลำบากทุกอย่างถูกผลักมาที่ลูกค้าเพราะว่าจะต้องจ่ายแพงขึ้นนั่นเองกับเที่ยวบินที่มีจำกัด ก็มีความเสี่ยงมากขึ้นว่าต่อให้ได้วีซ่ามาก็อาจจะ ต้องเลื่อนการเดินทางคือมันคงมีเที่ยวบินอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันก็คงอาจจะต้องเลื่อนหรือว่าหาทางไปทางอื่นซึ่งก็อาจจะทำให้แพงขึ้นนานขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็คิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ